สวัสดีครับ ข้าวนาปรังเจอฝนราคาร่วงสองจังหวัดพี่น้อง อ้าว มาอีกแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้รัฐบาลเร่งช่วยซอยเกษตรกรชาวนาไทยเฮา มีหลายๆ โครงการที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนละครึ่งเนาะ ปุ๋ยคนละครึ่ง ก็มีโครงการเข้ามาแล้ว เบิ่งสิว่ามันจะเป็นปุ๋ยแบบไหน ได้จังใดเนาะครับเนาะ รายละเอียดมันมีอยู่ในส่วนของคลิปรัฐบาลซอยคนละครึ่ง รวมไปถึงยาฆ่าหญ้า ยากำจัดแมลงมีอยู่บ่ แน่ รัฐบาลเพิ่นซอยแบบไหนเนาะครับเนาะ ราคาข้าวเปลือกล่าสุดของมื้อนี้ ราคาลงสองจังหวัด โดยเฉพาะข้าวนาปรัง นอกนั้นข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวเหนียว เมล็ดยาวเมล็ดคละคงที่ เอาไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2567 เนี่ย มาเบิ่งเริ่มต้นจับกับนครสวรรค์เสียก่อนเนาะครับเนาะ นครสวรรค์ราคาลงเมื่อวานละเด้ นครสวรรค์เหลืออยู่ที่ 11,300 เหลือถึง 12,000 พิจิตร 11,500 ถึง 12,000 กำแพงเพชร 11,500 ถึง 12,400 จังหวัดพิษณุโลก 11,200 ถึง 12,000 สุพรรณบุรี 12,200 ถึง 12,400 สุโขทัย 11,000 ถึง 11,100 เพชรบูรณ์รับซื้ออยู่ที่ 11,500 ถึง 12,000 อยุธยารับซื้ออยู่ที่ 11,600 ถึง 11,700 ชัยนาท 11,500 ถึง 12,000 ถึง 12,000 ซื่อๆ นี่มาเบิ่งจังหวัดอุทัยธานีนี่ ราคาข้าวลดลง นี่จังหวัดแรกแล้วนะ เนี่ย ราคาข้าวลดลงแล้ว เมื่อวานนี่ขยับขึ้น มื้อนี้ขยับลง เอ้า จังใดเนาะครับเนาะ เจอฝนบ่ได้ อายฝนมันมาบ่ 11,500 ถึง 12,000 แต่ว่าราคากะส่ำหมู่อยู่เด้ ราคากะส่ำหมู่อยู่เนาะครับเนาะ ถึงแม้ว่าราคาจะลดลงเนาะครับเนาะ จังหวัดฉะเชิงเทรา 11,800 ถึง 12,000 บาท ไปเบิ่งต่อ ข้าวเปลือกเจ้านาปรัง จังหวัดอุตรดิตถ์พี่น้อง 11,200 ถึง 12,100 ปราจีนรับซื้อราคาเดียว 12,200 จังหวัดลพบุรีรับซื้ออยู่ที่ 11,400 ถึง 11,800 นครนายก 12,000 ราคาเดียว จังหวัดปทุมธานี 11,400 ถึง 11,800 นครปฐม 11,600 ถึง 12,000 อ่างทอง 11,300 ถึง 600 สิงห์บุรี สิงห์บุรีนี่ราคาลดลง แต่ว่าถึงแม้ว่าราคาลดลงนี่ แต่ว่าราคาก็ยังสูงกว่าหมู่อยู่เด้ สิงห์บุรีนะ 11,800 นะ 11,800 ไปเด้ ถึง 12,000 ราชบุรี 12,000 ถึง 12,100 กาญจนบุรี 12,000 นี่ สรุปแล้วข้าวนาปรังร่วงสองจังหวัดเนาะครับเนาะ ร่วงสองจังหวัด มาเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 มื้อนี้ยังราคาคงที่อยู่ จังหวัดสุรินทร์ 14,200 ถึง 15,000 นครราชสีมา 14,600 ถึง 15,500 อุบลราชธานี หลังจากที่ข้าวราคาลงไป 500 บาทต่อตันเนาะครับเนาะ เมื่อวาน มื้อนี้ราคาคงที่อยู่ 13,900 ถึง 15,000 ศรีสะเกษ 14,500 ถึง 15,200 บุรีรัมย์ 14,600 ถึง 15,200 จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 ถึง 15,000 มหาสารคาม 15,100 ถึง 15,500 ยโสธร 15,000 ถึง 15,500 จังหวัดชัยภูมิ 14,000 ถึง 15,000 จังหวัดอำนาจเจริญ 14,500 ถึง 15,600 ราคาข้าวสังเกตบ่ มันจะบ่ฮอด 16,000 17,000 เด้ มันเกือบจะฮอด 16,000 ละ มันก็บ่ฮอดเด้ ราคาข้าว นี่แหละเพิ่นว่าสินค้าควบคุม เนี่ย สินค้าควบคุม ถ้าหากว่าข้าวราคาสูงผู้บริโภคก็ไปกระทบเนาะครับเนาะ กระทบผู้บริโภคซื้อข้าวสารแพง เพิ่นว่า ราคาข้าวสารจะขยับขึ้นสูง คนเฮ็ดงาน คนทำงานนั่น เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็รัฐเป็นผู้ควบคุมเรื่องราคาข้าว เป็นราคาควบคุม เป็นสินค้าควบคุมไปแล้วเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกหอมมะลิต่อพี่น้อง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ข้าวแห้ง จังหวัดนครพนมรับซื้ออยู่ที่ 14,000 ถึง 15,000 สกลนคร 14,000 ถึง 14,400 กาฬสินธุ์ 15,000 ถึง 15,500 จังหวัดขอนแก่น 14,300 ถึง 15,100 จังหวัดอุดรธานี 13,000 ถึง 15,100 จังหวัดหนองบัวลำภู 15,000 จังหวัดหนองคาย 14,000 ถึง 14,500 จังหวัดมุกดาหาร 15,000 จังหวัดเลย 12,500 บาทถ้วน ราคาข้าว ข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 พี่น้อง ถ้าเฮาขายแพงกว่านี้ก็บ่ได้เด้ มันจะผิดกฎหมาย เพราะว่ามันเป็นสินค้าราคาควบคุมเนาะ ถ้าเฮาแยกมาขายปลีกเองต่างหาก มาแพ็คถุงขายต่างหาก ราคาแพงเกินโคเวอร์ ก็บ่ได้อีกบัดนี้ เอา เพราะฉะนั้นมันบ่คือขายสินค้าอย่างอื่นเนาะครับเนาะ สินค้าอย่างอื่นที่สามารถ ที่ของมันน้อยๆ เฮาสามารถขายแพงได้ แต่ว่าบ่แพงเกินไปนี่ มันก็เฮ็ดสร้างกำไรได้ดีเนาะครับเนาะ สร้างกำไรได้ดีอยู่ เอามาเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางสองจังหวัด จังหวัดเพชรบูรณ์ 13,500 ถึง 14,000 จังหวัดอุตรดิตถ์ 14,700 ถึง 15,200 ในส่วนของจังหวัดที่บ่มีรายชื่อ ในส่วนของภาคกลางแสดงว่าเขาบ่ได้ปลูกข้าวหอมมะลิ 105 หรือว่าตลาดบ่รองรับแล้วเนาะครับเนาะ ก็ต้องเอามาขายจังหวัดที่เพิ่นรองรับนี่แหละ จั่งซั้นก็สินค้ามันมีน้อยเนาะครับเนาะ สินค้ามันมีน้อยเพิ่นซื้ออยู่จั่งซี้นี่ แต่ว่ามันมีน้อยก็บ่สามารถที่จะเปิดตลาดเป็นกว้างๆ ได้ เอามาเบิ่งข้าวเปลือกปทุมธานีนาปัง หลังจากที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังราคาขยับขึ้นสูงเติบฮอด 14,000 เกือบ 15,000 น่ะนะ แต่ว่าตอนนี้มื้อนี้ราคาคงที่อยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ ลพบุรี 12,400 ถึง 12,900 สุพรรณบุรี 14,300 ถึง 14,500 ชัยนาท 15,000 อุตรดิตถ์ 14,200 ถึง 14,900 สิงห์บุรี 14,400 ถึง 14,600 อ่างทอง 13,000 ถึง 13,300 ราชบุรี 13,800 ถึง 13,900 ปทุมธานี 14,500 นครนายก 14,500 บาทถ้วน แน่ มาเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเมล็ดยาว ข้าวแห้ง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาคงที่อยู่เด้อพี่น้อง มีจังหวัดที่สูงที่สุดก็คือจังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถ้วนตอนนี้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ 13,000 ถึง 13,400 อุดรธานี 12,500 ถึง 13,300 สกลนคร 12,600 ถึง 13,300 อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ 13,000 ถึง 13,500 อุบลราชธานีราคาเมื่อวานนี่ราคาลดลงเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวเมล็ดยาวรวมไปถึงข้าวหอมมะลิ 105 ราคาจังหวัดอุบลนี่ลดลง หายไป 500 มื้อนี้ราคาคงที่ ข้าวเหนียวอยู่ที่ 12,000 ถึง 12,500 มหาสารคาม 13,000 ถึง 13,500 ร้อยเอ็ด 12,000 ถึง 12,500 ชัยภูมินี่รับซื้อสูงกว่าหมู่ข้าวเหนียวเนี่ย 13,000 ถึง 14,000 นะ จังหวัดหนองคาย 12,800 ถึง 13,500 จังหวัดหนองบัวลำภู 13,500 เลย 12,000 มุกดาหาร 13,500 ราคาเดียว ทีนี้มาเบิ่งข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีก่อน อุดรธานีรับซื้ออยู่ที่ 11,500 ถึง 12,300 จังหวัดนครพนม 10,800 ถึง 11,000 หนองคาย 11,800 ถึง 12,500 จังหวัดเลย 10,000 จังหวัดอำนาจเจริญ 10,000 ถึง 12,500 เพชรบูรณ์ 12,500 ถึง 13,500 ข้าวเหนียวเม็ดคละนาปังมีจังหวัดเดียวก็คือหนองคาย หลังจากที่ข้าวขยับราคาขึ้นเนาะครับเนาะ ขึ้นมา 300 เด้ ราคาอยู่ที่ 10,000 ถึง 11,300 บาทถ้วน เอานี่แหละครับ ราคาข้าวนาปรังเนาะครับเนาะ สรุปแล้วข้าวนาปรังร่วงสองจังหวัด ราคาข้าวสงสัยเจออายฝนบ่น้อ เจอฝน แต่ว่าถึงแม้ฝนตกมันก็บ่เสียหายแต่ละเนาะ เมล็ดข้าว ถ้าฝนบ่แซ่ ฝนส่ำนี้บ่เป็นหยังเด้อเนาะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเร่งช่วยแก้เกษตรกรด้วย เร่งช่วยเกษตรกร ชาวนาไทยเฮาก็คือ ที่เป็นเกษตรกรน่ะ น่าจะได้เบิดอะ โดยเฉพาะผู้ปลูกข้าวพี่น้อง ผู้ปลูกข้าวเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นข้าวนาปรังหรือว่าข้าวนาปีหั่นล่ะ สรุปแล้วเพิ่นซอยไร่ละ 50 กิโล แต่ว่าบ่เกิน 20 ไร่เด้ บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ถ้า 50 กิโล 10 หนึ่งก็ 500 เป็น 1,000 กิโลนะ 1,000 กิโลก็กิโลละ กระสอบปุ๋ยหนึ่งมี 25 กิโล กระสอบปุ๋ยนี่ เอ้ย มี 50 กิโลนะ ปุ๋ยนี่มี 50 กิโล เท่ากับว่า 50 กิโลก็ 10 กระสอบพุ้นเด้ ถ้า 1,000 กิโลเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าสองกระสอบก็เป็น 100 อ๋อ 10 ก็ 500 แล้วเนาะ 10 ก็ 500 โล ก็เป็น 20 โลป่ะฮะ เพราะว่ากระสอบละ 50 กิโลเนาะครับเนาะ เอา ก็รอเบิ่งว่าความชัดเจน ตอนนี้เพิ่นนำเรื่องสู่ นบข ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะ นำเรื่องสู่ นบข เพื่อที่จะเสนอในส่วนของ ครม. ให้มติให้อนุมัติต่อไปนะ แต่ว่าเพิ่นจะตัดงบบ่ เพิ่นจะตัดออกบ่ หรือว่าจั่งใดเนี่ย ก็ยังบ่ชัดเจนเนาะครับเนาะ ก็รอมาฟังอยู่ แต่ว่าขุดขึ้นมาแล้ว เริ่มดำเนินการแน่นอนตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าผ่าน ครม. ก็น่าจะได้ปุ๋ยประมาณเดือนพฤษภา เพิ่นว่าเดือนพฤษภา แต่ว่าการได้ปุ๋ยมานี่ เกษตรกรชาวนาอย่าง FC บางท่านเพิ่นก็ว่าขอให้ได้เป็นเม็ดปุ๋ยมา เพราะว่าถ้าได้เป็นเงินมาโอนเข้าบัญชีเจ้าของนาคือเก่า เพิ่นว่าโอนเข้าเจ้าของนาคือเก่า มันก็บ่ได้เงินนำนี่แหละเนาะ สมคนที่นาเซาน่ะนะ แต่ว่าถ้าเป็นเมล็ดปุ๋ยมา แต่ว่าถ้าที่จริงมาผู้ใดเพิ่นขึ้นทะเบียนเพิ่นเด้พี่น้อง ถ้าขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพิ่นเด้ เพิ่นเอาผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเด้ เพิ่นถึงจะให้ปุ๋ยมา บ่แม่นว่าไผไปเอาก็ได้เด้ ผู้ใดบ่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็พยายามขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือว่าให้ไปอัปเดตข้อมูลเกษตรกรให้มันถูกต้องเด้อ เวลาเนี่ยภาครัฐเขาซอยเหลือหยังมา เฮาก็จะได้กับเขา จั่งซั้นนี่ เฮาเสียโอกาสเด้อบัดนี้ เฮาเสียโอกาส ก็ใจพ่อใหญ่กานต์เองก็อยากได้เมล็ดปุ๋ยมาเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเงินมามันจะไปอย่างอื่นติล่ะ มันจะไปอย่างอื่นบ่นี่ ได้เงินมานี่มันจะออกไปซื้อกะปิน้ำปลา เนาะครับนะ เอ้า ก็บ่มีคือกันเนาะ ถ้าหากว่าได้เป็นเมล็ดปุ๋ยมาก็ฮู้ชัดเจนเลย อยู่อย่างหนึ่งละ เฮาต้องเอาปุ๋ยไปใส่ข้าวใส่นาหั่นล่ะเนาะครับเนาะ ไปใส่พืชผักธัญญาหารเฮา ก็หวังว่ามันจะได้มาเนาะครับเนาะ รอเบิ่งซะก่อนความชัดเจน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ